ชาวราศีพิจิกทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกันเหมือนเดิม กับเรา ชาวช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็มาพบปะสังสรรค์พูดคุยกันในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรในช่วงที่ อยู่ในวันที่สิบสี่นี้ ดาวพระศุกร์นั้นก็จะโคจรเข้าสู่ราศีของเมถุนในเดือนมิถุนายนนี้จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น มีความเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างรวมถึง ในด้านของการงานการเงินและโชคลาภ พอมาถึงวันที่สิบห้า เดือนมิถุนายนอีกเช่นเดียวกันดาวพระอาทิตย์ก็จะเข้าสู่ในราศีเมษอีกครั้งจึงทำให้ดาวสองดวงนี้ได้โคจรมาอยู่ร่วมกัน ในราศีของเมถุนจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและสิ่งแวดล้อมอีกต่างหากเรามาดูในเรื่องของนิสัยใจคอ หรือว่าอุปนิสัยใจคอของชาวราศีพิจิกกันบ้างว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมานะ จะทำอะไรท่านทำจริงๆไม่เคยย่อท้อและ มีความที่เรียกว่ามั่นใจในตัวเอง ตั้งใจทำอะไร ท่านก็จะทำให้ได้ และจะต้องทำให้สำเร็จและเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงรักสนุกและก็ชอบพูดเล่น กับเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดีท่านเป็นคนที่มองโลกในที่ดีๆทั้งนั้นไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครทั้งนั้น เป็นคนที่มีใจโอบอ้อมอารีไม่เคยคิดที่จะร้ายกับใครชาวราศีพิจิกนั้นโดยภาพรวม ของดวงชะตาของท่านนั้น ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นคนชอบสนุกสนาน ลื่นเลงและก็เบิกบาน ไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้น การงานก็ไม่มีปัญหาอะไรการเงินก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีใช้มีสอยเรียกว่าไม่ขาดมือท่านมีจ่ายอยู่เรื่อยๆบางครั้งก็จ่ายมากบางครั้งก็จ่ายน้อยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่าน ในเรื่องของสุขภาพในด้านของ พรานามัยในช่วงนี้ก็ ค่อยคลายหรือว่าค่อยหายห่วงไปบ้างเพราะว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นทำให้ท่านนั้นมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นมาอีกในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะว่าท่านมีภูมิต้านทานที่ดีแล้ว แต่ในเรื่องที่คอยระวังอาจจะต้องระวัง ที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว อาจจะมีการเข้าใจผิดคิดปองร้ายเราก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องก็ถือว่าโอเคท่านจะไม่มี นอกเสียจากท่านที่สูงอายุ ท่านก็จะมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นมาได้อาจจะมี เกิดขึ้นเกี่ยวกับความดันไขมันเบาหวาน ทุกท่านนั้นก็อาจจะ เป็นอยู่แล้วก็อาจจะต้องเผชิญกับโชคลาภอันที่ไม่สมควรในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภภายในช่วงนี้ก็ถือว่าการเสี่ยงโชคนั้นยังเบาบาง ยังไม่อยู่ในช่วงที่ดีช่วงนี้กรรมเก่ายังบังกันอยู่จะเสี่ยงโชคจะทำอะไรในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นก็อย่าเพิ่งเสี่ยงให้มากนักเพราะว่าดวงของท่านนั้นยังไม่มีกับการเสี่ยงโชคในช่วงนี้มีบ้างก็เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าอย่าเพิ่งจะดีกว่าเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปเสี่ยงจะเป็นการดีกว่า พอพ้นถึงเดือนนี้ไปแล้วพอเข้าถึงเดือนกรกฎาคมอันนี้ก็ให้ท่านเสี่ยงลองเสี่ยงดูได้เพราะว่าดวงของท่านจะฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นจะกลับมาดีเหมือนเดิม จะทำอะไรก็จะดีถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายหรือว่าเปิดกิจการใหม่ๆในช่วงนี้ก็จะเป็นการดีสำหรับท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ถือว่าทุกอย่างทุกสิ่งนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีผลสำเร็จทั่วไป ชาวราศีพิจิกนั้นภายในช่วงของเดือนนี้ ก็จะมีการที่เรียกว่าต้องออกเดินทาง เป็นระยะหนึ่งบางท่านก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือบางท่านนั้นก็อาจจะต้องไปถึงต่างประเทศก็มีบางครั้งบางคราวท่านก็ต้องไปอยู่เพื่อทำงานเป็นหน้าที่ของการทำงานสืบเนื่องกันไปแต่บางท่านนั้นก็ไปกลับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องออกเดินทางเพราะฉะนั้นการเดินทางไปมาก็ให้ท่านระวังในเรื่องอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยอยู่เฉยท่านจะมีงานเร่งรีบและงานที่ท่านจะต้องไปเจรจาอะไรกันอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องการเจรจาหรือว่าการพูดการจานั้นเราพูดดีเราก็อาจจะได้ดีถ้าหากว่าบางคนนั้นพูดไม่ดีงานก็จะไม่เป็นผลที่สำเร็จจึงทำให้เราต้องพวักพวนอีกต่อไปเพราะฉะนั้น เพศตรงกันข้ามอีกอย่างหนึ่งอาจจะทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อนให้ท่านพยายามระวังในเรื่องคำพูดคำจาเกี่ยวกับเพศตรงข้ามให้ดีเพราะช่วงนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องมีราวก็จะทำให้ท่านนั้นยุ่งยากหรือว่าลำบากใจ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีเวลากันอยู่บ้าง ก็ให้ท่านทำบุญทำทาน ทำบุญทำทานกับผู้ผู้ยากไร้หรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาจะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นให้แข็งแกร่งขึ้นต่อไปอีก ก็ถือว่าการทำบุญทำทานนั้นเป็นสิ่งที่ดี ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำเลยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ค่อยจะคลี่คลายออกจากตัวเราถ้าหากว่าเราทำบุญทำทานสวดมนต์สวดพร อันนี้เราก็จะได้อานิสงส์จากที่เราทำนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นดีชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ถือว่า ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วต่อจากนี้ไปก็ให้ ชาวราศีพิจิกนั้นหมั่นทำบุญทำทานตรวจน้ำหรือว่าใส่บาตรจะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้น ก็มีเงินเข้ามาหาท่านอยู่หลายช่องทาง ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรในเรื่องการค้าขายก็ดีหรือว่าการลงทุนอะไรก็ดีในช่วงนี้ จะเป็นโอกาสดีของท่านทั้งนั้นท่านทำท่านยิ่งก็จะได้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยัน ท่านก็จะได้เงินเข้ามา หาครอบครัวของท่าน จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขความเจริญสืบต่อไป จะทำอะไรก็จะเกิดผลกำไรกับตัวของท่าน ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านมีครอบครัวอยู่แล้วท่านก็จะนำพาให้ครอบครัวของท่านนั้นเจริญและก็รุ่งเรืองท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีท่านมีความมนะและก็มีความมุ่งมั่น ตัดสินใจได้รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นงานอะไรท่านก็ทำได้สำเร็จทั้งนั้นก็ถือว่าโชคลาภยังอยู่กับชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านก็เป็นผู้นำครอบครัวได้ ไม่ว่าจะทำอะไรท่านก็จะทำ เรียกว่าเป็นผู้นำของคนในครอบครัวให้มีความสุขความเจริญจะทำอะไรก็ได้ผลทั้งนั้นถ้าหากว่าเป็นผู้ชายก็จะนำความยิ่งใหญ่เข้ามาหาครอบครัวจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีชื่อเสียงมีคนรู้จักกันมากมายตัวของท่านนั้นอาจจะเป็นใหญ่เป็นโตอีกก็ได้ อาจจะมีเจ้านายคอยสนับสนุนคอยประคับประคอง คอยช่วยเหลือท่านไม่ว่าท่านจะขาดเหลืออะไรในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นจะเอ่ยปากกับใครก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นจะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูและดูแลในสิ่งแวดล้อมของตัวของท่านนั้นให้มีความสุขและก็มีความสบายมีความสดใสอีกต่อไปบางท่านนั้นก็เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเรียนได้ดีท่านเป็นที่รักใคร่ของครูบาอาจารย์อีกต่างหากท่านเป็นนักเรียนก็เรียนเก่งมีคนสรรเสริญนิยมและก็ยกย่อง ถ้าหากว่าท่านจะเรียนต่ออีกก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกจะทำอะไรก็เป็นผลสำเร็จทางนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักก็จะมีปรากฏให้ท่านได้กระจ่างเห็นได้ชัด ยิ่งพอถึงเดือนกรกฎาคมทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาไปในสิ่งที่ดีดวงและวาสนาของชาวราศีพิจิกนั้นก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะทำอะไรก็ ดังได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนา ท่านที่ฟังคลิปของเรามานี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย นึกคิดสิ่งอะไรก็ให้ท่านได้ ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน ครับสวัสดี